Let's go to party บัวบาร์หาดละไมนะครับ เราไปคุยกับเจ้าของร้านกัน มีดนตรีด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
ผมได้รับคำเชิญจากพี่บัวให้มาร่วมปาร์ตี้นี้ ปาร์ตี้นี้จัดทุกวันอะไร
Party, we have a party every Friday and then free food every Friday and free also live music.
ครับ
Live music.
มาสมุยต้องมานะพี่บัวแล้วครับ ร้านพี่บัวบาร์
ขอบคุณมาก
มีธุรกิจอะไรของพี่บัวอีกไหมที่อยากให้
And we have big band is one week three time on Monday and Wednesday also, yes.
บัวบาร์แอนด์รีสอร์ทนะครับละไมเดี๋ยวเรามาเดินดูเที่ยวกัน
ไปหัวเราะด้วยใจสุดทางโลกที่สดใส ทั้งวันว่ายิ้มให้กันและกันทั้งนั้นดี โอ้โห
แป้งพี่บัวมีอะไรให้ผมดื่มบ้างหรือเปล่าครับ
ที่แนะนำได้เหรอคะ ที่ร้านเขามีค็อกเทล all cocktail 99 บาท All cocktail 99 บาทค่ะ at บัวบาร์ and then also we have เรามีอาหารไทย พร้อมเสิร์ฟอาหารไทย มีเมนูอาหารไทย อาหาร European มีเบอร์เกอร์ แล้วก็พิซซ่า มานั่งกินชิลๆได้นะคะ เราเปิดตั้งแต่บ่าย 2จนถึงเที่ยงคืนค่ะ แล้วก็ทุกวันศุกร์เราก็มีโปรโมชั่น ก็คือทุกคน free food every Friday start at 7:30 every Friday we have free food every Friday ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งมากินฟรีกันได้เลยนะคะ เราจะมีส้มตำบุฟเฟ่ต์มีมัสมั่นมีต้มเล้งสำหรับคนไทยอะค่ะ ต้มเล้งก็มีนะคะ ต้มเล้ง <laughs> อร่อยแซ่บแล้วก็ปรุงเองเลยค่ะ ใครถนัดแบบรสใครรสมันค่ะ
ปรุงกันเองเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ มันอร่อยอยู่แล้วถ้าปรุงเอาเองใช่ไหม
เดี๋ยวจะยำให้เละ
แล้วก็มีไก่อบโอ่งด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เราฟรีทุกวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่7:30ถึง เปิดถึงเที่ยงคืนค่ะ บัวบาร์ละไมค่ะละไมบีช
บัวบาร์ละไมบีชนะครับ อย่าลืมนะครับ มาดื่มกันนะ
ชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันมัวฉันมัวมัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา Yeah, I know. Have you ever seen the rain? Yeah, I know. Have you ever seen the rain coming down on a sunny day?